ครับ สวัสดีครับ วันนี้มนตรีซาวจะมารีวิวไฟ Solarcell นะครับ ซึ่ง เป็น ไฟ แอล อี ดี แน่นอนแล้วก็จะมี อ่าแผ่น Solarcell สำหรับรับแสงแดดนะครับ แต่ผมไม่เอามาโชว์นะครับ ผมจะให้ดูคุณภาพของแต่ละตัวนะครับ ซึ่งผมสั่งมาเยอะครับ กว่าผมจะเจอของดีๆนี่ผมใช้เงินเป็นหมื่นครับ กว่าจะมาเจอของดีนะครับ ไอตัวนี้ที่เอามาให้ดูเนี่ยผมก็สั่งมานะครับ ดูนะครับ เนี่ยแสงที่ได้ครับ ราคาถูกกว่าตัวนี้ แค่สองร้อยบาท แต่ว่า ดูดิครับ แล้วไม่ไม่ถึงสว่างก็ ไฟก็อ่อนแล้วครับ แล้วรีโมทก็ ไม่ค่อยตอบสนองครับเห็นไหมครับ กดตั้งหลายรอบ ยิ่งไกลๆยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ นี่อยู่ใกล้นะครับ แต่มาดูตัวนี้นะครับ อ่าโทษทีครับ ตัวนี้มันบอกห้าร้อยวัตต์นะครับ ซึ่งอย่าไปเชื่อมันนะครับ อย่าไปเชื่อพวกนี้อยากจะรู้ว่าวัตต์จริงเท่าไหร่นี่ ต้องไปดู panel ที่ว่าเป็นแผงของ Solarcell นะครับเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยครับ มันจะมี อ่าบอกไว้ว่ากี่วัตต์กี่โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นมันขี้คุยก็อย่าไปเชื่อมันนะครับ นี่ตัวจริงครับ ไอตัวนี้นี่เขาบอกว่าแค่สามสิบหกวัตต์นะครับ แต่ว่าความสว่างครับ มาดูต่างกันครับ การตอบตอบสนองของรีโมทต่างกันครับ การเปิดปิดได้ดั่งใจครับ แล้วผมเปิดแล้วหนึ่งวันกับหนึ่งคืนยังไม่หมดเลยนะครับ หลังจากที่ตากแดดไว้หนึ่งหนึ่งวันเนี่ยกลางคืนมาใช้ถึงสว่างนะครับ ตัวนี้ปรับได้ ถ้าในกรณีที่เราต้องการไฟให้มันสว่างด้านนอก อ้อมๆไปนะครับ อันนี้เราจะพุ่งลงข้างล่างนะครับ ข้างในเป็น ถ่านแบตเตอรี่ ลิเธียมฟอสฟอสเฟตนะครับ ตัวนี้คุณภาพสูง นี่ครับ ที่ใช้คู่กับ Solarcell นะครับ ตัวนี้ คือไม่ได้จ่ายค่าไฟฟ้าสักบาท กลางวันก็คือ อ่าแผงจะชาร์จไฟอัตโนมัตินะครับ กลางคืนก็ไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ อ่ะผมให้ดูว่า ประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับ อ่ะต้องปีนขึ้นบันไดนิดนึงนะครับ ข้างหลอดนี้เขียนว่า สามสิบหกวัตต์นะครับ สังเกตดีๆว่าทำไมมันสว่างครับ เจ้าอื่นเห็นบอกร้อยวัตต์บ้างร้อยห้าสิบวัตต์สามร้อยวัตต์ อันนี้เขาเอาวัตต์จริงครับ คือเป็นวัตต์จริงๆ อยากจะรู้ว่าสว่างแค่ไหนก็นี่ครับ เป็นลักนะครับ เป็นลัก นะครับ ถ้าออกก็ไฟก็จะอ่า ตัวเลขก็จะลดลง เอาขึ้นก็ แต่ว่าโดยรวมถือว่าสว่างครับ สว่าง สนใจก็ติดต่อเลยนะครับ มนตรีซาว ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า แปด เก้า เจ็ด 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 นะครับ ขอบคุณครับ